ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม PS2 ซึ่งเกมนั้นก็คือ Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3 นะครับผม ซึ่งก่อนที่จะเข้ารับชม ผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่า อาทิตย์ที่แล้วทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิป คือไม่เชิงว่าไม่ได้ลงแต่ว่าลงแค่คลิปเดียว คือผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่า อาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์ตอนที่ผมกำลังจะอัดเกิดฝนตกแล้วมันตกหนักมากจนผมไม่สามารถที่จะอัดได้ ส่วนวันศุกร์ ผมเรียกว่ามีปัญหาก็คือคอมผม เรียกว่า ได้ดีหาย เลยต้องเอาไปให้ร้านเขาซ่อมแล้วเขาต้องลงแบบ ใหม่หมดก็คือข้อมูลอะไรหายหมดทั้งเกม ต่างๆนานาซึ่งก็หาย ซึ่ง ตามตรงก็คือเสียใจครับ เพราะว่า เกม Dragon Ball Budokai Tenkaichi 3เนี่ยผมเล่นโหมดเนื้อเรื่องไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงโหมดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นภาคบูซาก้าด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องกลับมาเล่นใหม่เกม PlayStation 2 อันหนึ่งที่ผมโหลดมาก็เหมือนกันก็ต้องกลับมาเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมเรารู้สึกแบบ เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ครับผมก็เลยแบบ แล้วช่วงนี้ ไม่มีเกมอะไรจะอัดด้วยเกมชินเนื้อเรื่องก็ไม่มี เรียกว่ามีแต่กิจกรรมก็เลยแบบ ไม่ได้ เรียกว่าจะเอามาเล่น Roblox ก็ map ตอนนี้ก็หลังๆไม่ค่อยมี map อะไรน่าสนใจแล้ว ก็เลยมาอัดเกมเรียกว่า Play 2 สมัยเก่าๆแล้วกันมา พูดแบบว่า นอกเรื่องเกินไปละ
Cooler than usual.
ซึ่ง ผมเนี่ย
Hey, I'm Goku. You're well then.
จะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องนะครับ โดยถ้าเนื้อเรื่องมันไม่ได้แบบยาวจนเกินไปผมก็จะตั้งชื่อภาคนั้นไปเลยอย่างอันแรกเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ยาวนะ
Choose the scenario.
แต่ก็ต้อง ดูก่อน ว่ามันจะยาวไหมถ้ายาวนี่ผมก็อาจจะต้องตัด มาเริ่มกันเลยซึ่งภาคแรกที่สุดก็คือภาคชาวไซย่านั่นเอง
It's been
เนื้อเรื่องไม่ต้องพูดรู้หมด มา
The evil Saiyan Raditz has appeared. Goku and Piccolo are forced to team up to face this powerful enemy. The Z-level battle has now begun.
ก็ ถ้าอธิบายง่ายคือเหมือน นักรบชาวไซย่าแสนชั่วร้ายลาดิส ได้มายังโลกแล้วโกคูกับเบทุยจะเบจิต้าอะไรล่ะโกคูกับพิกโกโลก็ได้ร่วมมือกันเพื่อจะต่อสู้ กับ ลาดิส แล้วนักรบแซด เนี่ย จะสามารถเอาชนะลาดิสได้ไหมก็น่าจะประมาณนี้แหละจริงๆอ่ะ ผมว่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้ก็น่าจะดู Dragon Ball มาแล้วเพราะงั้น ก็รู้ๆเนื้อเรื่องกันอยู่มา เข้ามาลาดิส โอ้ย โอ้ย ลืมไปว่า ในช่วงแรกสุดคือลาดิสมันเก่งเกินไป โจมตีแทบไม่เข้า โอ้ย ไคโอเคนหน่อย น่าแปลกจริง เรียกว่า สู้แต่ว่าตอนสู้กับลาดิสตอนแรกในโกคูสามารถใช้ไคโอเคนได้ ช่างน่าสนใจจริง แต่ถ้า นับตามสเกลพลังของโกคูแล้วก็เรียกว่าโกคูตอนเนี้ย ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรเลย ก็เรียกว่า แม้ ถ้าตามในเนื้อเรื่องก็คือ รู้สึกว่าโกคูเนี่ยจะ ถึงขนาดว่าถึงจะแบบจะรวมกับ ดักเทนกับพิกโกโลแต่ว่า ก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะลาดิสได้ เอ้ยไม่ทัน โอ้ย อันนี้ผมพลาดผมเผลอไปกดมาเอาพิกโกโลมา ปิ้ววิว ไอ ไอ เฮ้ย โอ้โห ยังปากดีใช้ได้อยู่เว้ยลาดิสคนนี้ มาเต้ โอ้ยโอ้ยควงโอ้ย เรื่องควงนี่ขอให้บอกเพราะสมัยนั้นเรียกว่าแทบจะ มือนี่แทบจะเรียกว่าหักกันไปข้าง แหม่ ชื่อ เอานี่ไปกิน โอ้ย โอ้ย เฮ้อ เป็นไงล่ะ เจอต้าพลังแบบนี้ เรียกว่านึกถึงสมัยเก่าเลย เอาผิดคนไอ้ผิดใช่ผิดคนผิดด้าน อ้าวหลบอีกหลบอ่ะเอื้อ โอ้ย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  เฮ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็น เอาท่าเอา บินไปนู่นก่อน อ๋อ อันนี้ ชึบเปลี่ยนตัวให้โกคูมา เปิดด้วยไคโอเคนตามสูตรเกมนี้ เรียกว่าเวลาแบบตัวละคร เปลี่ยนตัวเมื่อไหร่เนี่ยเรียกว่าโอกาสทองมาก จริงๆนี่คือ ถ้าตามไม่เราไม่ต้องเล่นตามเนื้อเรื่องก็ได้ เท่าจริงตอนนี้ผมก็จัดการรายดิสได้ ขอให้โดน เก่งบอลเกงกิเนี่ย เยี่ยม เยี่ยมไปเลยนะลาดิส วิญญาณชาวไซย่าอะไรเรา เอาไคโอเคนไปกินก่อนเลย เออ เออ เฮ้อ เป็นไงล่ะ แม่ ชึบ โอ สี่เหลี่ยม X สามเหลี่ยม O สามเหลี่ยม O
As long as you can.
เออ เฮ้ย โอ้ย ลืมไป ว่ามันไม่ได้พุ่ง ว่ามันใช้ท่าเอีย นอนเลยตรู เมื่อไหร่จะเสร็จไม่ทราบ ลำแสงพิฆาตมาเนี่ย
Came at us head on.
โอ้
The time of is already behind us.
โอ้ย ตามหลักเดี๋ยวผมจัดการมันได้ท่าใหญ่ไปแล้วเนี่ย แต่อันนี้ ตามเนื้อเรื่อง เร็ว
Sorry. Are you ready for this?
เออ ดูอิท โอ้ย เออ น้อย
Nowhere to run.
จริงๆไม่ต้อง damage อันนี้หรอก แค่ถ้าปกติมันก็มีสิทธิ์ตายสูงมากเลยนะ โอ้โห จบอย่าง easy ชิวๆครับ ชิวๆ จบอย่างง่ายๆ save เลยครับ เพราะว่าถ้าเป็นปกติเวลาเล่นเกม Play 2 ในร้านเนี่ย บอกตามตรงว่า save ไปก็เท่านั้น
This is a fight right.
อันนี้ก็ต่อจากก็คือ
Possesses over
ชาวไซย่า2คนมา ให้ตายเถอะแต่จริงๆนะผมก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือตอนสมัยที่ผมเล่นPlayStation 2 อ่ะ ที่ยังมีร้านเปิดนะ สมัยนั้นอ่ะ ผมสงสัยอย่างเดียวเลยก็คือ ทำไมถึงยังนั่งเล่นฟุตบอลกันอีกฟีฟ่ากันเนี่ย คือผมอยากรู้นะ คือสมัยนั้นอ่ะผมเล่นเกมเนี่ยเฮ้ย โอ้ย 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 กันนะ ก็ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคือต้องเล่นเกมฟุตบอล คือ โอ้ย โอ้ย เกือบตาย เอาไป ดัชนีพิฆาต damage โคตรน้อยเลย 3,200 แม่ เรียกว่าจะพูดจบสักทีไหมเนี่ย เอาเป็นว่าคือ ผมก็อยากรู้นะว่าทำไมสมัยนั้นคือคนเล่น Play 2เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเล่นเกมฟีฟ่าซะมากกว่า บางคนนี่ผมรู้จักนะ คือ เหมือนคือตอนนั้นนะผมจำไม่ผิดนะ คือไปเล่นบอล ด้วยตอนนั้น แล้วกลับมาจากการเล่นบอล ก็ยังกลับมาเล่นฟีฟ่าต่อ ผมก็งงเหมือนกันว่า สมองเขาเนี่ย ขอให้ทันขอให้ทัน โอ้ย โอ้โห แมส ตอนเล่นคนเดียวนี่ไม่เปิดโอกาสให้โจม ไม่เปิดโอกาสให้ชาร์จพลังเต็มที่เลย แม่ ผมนะไม่ใช่มัน แต่พอแบบอัดปั๊บ เหมือนแบบตัวเกมมันรู้อะว่า ผมอัดอะมันเลยแบบจัดเต็มที่ให้เลย ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมวะ ตอนที่แบบเล่นคนเดียวทำไมเองไม่เห็นจัดหนักแบบนี้ให้เลย แปลกเหมือนกัน เทนจินฮังนี่ผม ไม่ค่อยชอบท่าอันติของเทนจินฮังเท่าไหร่ ไปไหน ไอ้นัก โอ้ย โอ้ย เหตุผลที่ผมไม่ชอบท่าของ เทนชินฮังเพราะว่านี่แหละ มันแค่นี้แหละ คือท่าอันติมันอาจจะเป็นท่าที่แบบว่าทำให้ เรียกว่าตัวละครเราอะ ปล่อยพลังได้แบบหลายๆรอบ แต่ก็ต้องแลกด้วยแบบพลังชีวิต ซึ่งโคตรจะไม่คุ้มเลย มา โกฮัง โอ้ย ผมลืมไปแล้วว่าในเรื่องหลักนี่ โกฮังชนะหรือแพ้นะ ผมลืมแล้ว ผมแค่จำฉากหนึ่งได้ก็คือ เรียกว่าพิกโกโลมาบังพลังของนัปปะ เพื่อจะไม่ให้โกฮังได้รับ พลังแบบเต็มเต็ม แหมลืมหมดละ ค่อนข้างลืมละ แต่ผมก็พอแบบจำได้นะลางๆว่ามันเป็นแบบไหน โอ้โห ชาร์จนาน เอาซิ เออ ชึบนี่ ถ้าผมจะไม่ผิดฉากเนี้ยคือ นัปปะมันใช้ท่าไม้ตายแหละ แล้วพิกโกโลมาบังให้โกฮัง นะ ก็เรียกว่าเป็นฉาก เรียกว่าแบบ ตอนแรกอย่างที่บอกครับว่าพิกโกโลก็ไม่ได้อันนี้กับโกฮังหรอกอ้าว แล้วที่ตูชาร์จเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดวะ ไอ้สัส ชาร์จแบบเสียทิ้งเลยผมเนี่ย เออนับป่านับป่าก็นับป่าเด เออ ชาวไซย่าสุดแข็งแกร่ง แหม ก็เริ่มก็งงอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมตอนมัน เรียกว่าหนุ่มๆแล้วกันมันมีผมวะ คือ เท่าที่เราได้ข้อมูลมา จำได้ว่าชาวไซย่าถ้าเป็นชาวไซย่าแท้นะ ทรงผมนั้นจะเป็นทรงผมจะไม่หาย แล้วทรงผมนั้นก็จะอยู่แบบไปตลอดไปตลอดเลย โอ้ย มา ใครโอเคไปก่อน ตามหลักครับ แม่ แต่จริงๆอ่ะ ไอ้ it's over 9000 นี่ เรียกว่าเอาจริงๆนะฝรั่งเราไปค่อนข้างผิดนะ เพราะว่าถ้าตามความจริงที่ผมไปดูมาคือ มันแปลว่า 8,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะตอนนั้นผมจำได้ว่าภาคไทยมากกว่า 8,000 น่ะ แต่แบบฝรั่งก็บอก it's over 9,000 ซึ่ง ผมเลยมองว่า แม่ฝรั่งก็นะ แต่พอแปลผิดก็เรียกว่ามีข้อดีอยู่ เอาจิบหายแล้ว บัตรตบเอาโดนเว้ย แม่ นึกว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้เสียวอยู่เหมือนกันจะใช้อติพลาดอีก ชึบ
Awesome. Really awesome, Goku.
ไม่ต้องห่วง กุลิน ฉันจะแก้แค้นเอง ถ้าตามหลักต้องใช้ท่าไคโอเคน ตามหลักต้องใช้ท่าไคโอเคน แต่ว่า ถ้าผมจำไม่ผิดท่าไคโอเคนอันเนี้ย มันเป็นท่าไคโอเคนที่ตอนสู้กับเบจิต้านะถ้าผมจำไม่ผิด ไป ไม่ต้องเยอะ เองยังไงก็โดนเบจิต้าจัดการอยู่ดี ผ่านไปอย่าง easy มาสเตรฟ แม่ถ้าเห็นหรือว่าเมาส์ของผมก็ไม่ต้องแปลกใจว่าผม ดูเวลาว่า
Not Goku is getting
การอัดมันเยอะไปไหม
Goku.
เพราะผมกลัวว่ามัน จะเยอะเกินไปแต่ ผมไปดูมาเมื่อกี้ละ ไม่ได้เยอะประมาณ18 นาที
All right. There won't be any people or animals around here.
มา โอ้ ท่าในตำนานเลยเนี่ย
<laughs> You should be pleased. A low-class warrior like you
ด่าไปเถอะ
seldom gets to play with an Let me show you the power that no amount of hard work can overcome.
2 เม็ดไปก่อน เบี่ยงเบนความสนใจไปก่อน
You can do better than that. Better when you beat Nappa.
โอ้ย เอ้ยพลังขึ้นเต่าอัดหน้าไป
Smoke of yours is going to disappear very soon.
เอ้ยโอ้ชิบหายแล้วท่านี้
Looks like you picked the wrong fight with the greatest of all Saiyans. No one can surpass me.
ฮึ หลบไคโอเคนได้อะฮะเบจิต้า
More than disappointed.
ไปไกลๆเลย แม่
You're not getting away with that!
ปึ๊บ พุ่งไปหามันจากนั้นต่อยจากนั้น โอ๊ย
If I don't finish this, I really will be in bad shape.
เอาบอลเก งกิ ไปกินเลย การลิกันอ่ะ เจอสี่เท่าไปเลย แม่ เฮ้ย มันแปลงร่างแล้ว แหม แบบนี้ใช้ โอ๊ย โอ้ยมันโกง เออ มีพลังมากกว่าปกติถึง10เท่าเหรอ10เท่าเหรอ เจออัดหน้าไปเลย ชาร์จชาร์จ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่ต้องชาร์จเต็มแล้วโว้ย เฮ้ย โอ๊ย ต่อตุยทองไปเตะตัดหน้าไป เอาพลังของโลก คือมันเป็นพลังของโลกหน่อย สี่เหลี่ยม X สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม O สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม ไม่เคยพลาดเว้ยแต่ไม่เคยทำได้ในการเล่นแบบดวลไม่เคยทำได้เลยทำไมวะอยากรู้เหมือนกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจอพลังคลื่นเต่าอัดหน้าหน่อย แม่ มา อย่ามัวแต่พร่ำเยอะ เอ้ย ไม่ทันไม่ทัน แม่ ไม่ต้องเชื่อหรอกมันเป็นไปแล้วโว้ย อันเนี้ยจริงๆคือผมอ่ะกดชาร์จแล้วกดเลื่อนขึ้นแล้วกด O ก็จะเป็นไคโอเคนละ ขอให้โดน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  แม่ ไม่ตายอีก เองจะถึกไปไหนวะ ตูใช้ไคโอเคนก็แล้ว บอลเกียงขี่ก็แล้ว หมัดล้วนๆนี่แหละ ง่ายดี เหนื่อยเว้ย แม่ มา แค่นี้ก็ปลดล็อกเนื้อเรื่องของฟรีเซอร์ซาก้าละ
Goku's fault. <laughs> I'm just
ก็
what I've got
ไม่แปลกครับทำไมเบจิต้าถึงมาอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกหลังจากจบ เรียกว่าถ้าตามหลักกันจริง จบในเรื่องของฟรีเซอร์ Saga ก็คือเบจิต้าจะเป็นพวกแต่อันนี้คือมาเป็นแทน ไม่ใช่เป็นแทนสิเรียกว่ามาเป็นเร็วเกินคาดก็ไม่แปลก มาเหมือนเป็นผู้บรรยายมากกว่า
Come to fight? I want to see the King Kai Frieza would. You have got to try this one. There are so many battles. Crazy ones.
แม่ ก็ Special Saga ก็เป็นเหมือนภาค The Movie ที่ เรียกว่าไม่ได้ต่อในเนื้อเรื่องหลักแต่ก็เล่นสนุกสนุก อ่ะ
Same King Kai fight in many.
ก็
Oh!
ประมาณนี้แหละครับ ของการเล่นเนื้อเรื่องเรียกว่า saga แรกของ Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3ซึ่งผมลืมตัวคำว่า Z ไปซะงั้นแม่ สุดยอด เอามา ก็ เช่นเคยครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนช่วงนี้ก็คงอาจจะต้องลงเกมเพย์บ่อยเพราะว่า อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นคลิปว่ามันไม่มีอะไรเล่นช่วงนี้มันเรียกว่า ไม่มีอะไรเลยอะ เกนชินก็ไม่มีเนื้อเรื่องตอนนี้ หรือ Roblox ก็ยังไม่มีเนื้อเรื่องใหม่ เอ้ยไม่ใช่เนื้อเรื่องสิ map น่าสนใจปนกันซะแล้วให้ตายเถอะ ก็ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบนะครับ สำหรับผมนี่ผมไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมจะ เรียกว่า ดีไหมเพราะว่า มันยากอะเพราะว่าการที่ผมมาอัดเกม Play 2เงี้ยมันก็เป็นเรียกว่าถ้าตามหลักคือมันตกยุคไปแล้วอะแต่สำหรับผมผมมองว่ามันมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง แค่ว่าเราจะเรียกว่า อยู่กับเสน่ห์นั้นได้นานแค่ไหน แต่ไม่แน่นะถ้าเกิดว่ามีท่านผู้ชมดู เยอะเนี่ยผมก็อยากจะขอขอบคุณนะว่าที่ดู ส่วนคลิปหน้าก็มาดูกันนะครับว่าผมจะมาเล่นเกมอะไรแล้วทำอะไรในเกมนั้นจะมาคนเดียวแบบนี้หรือจะมาเพื่อนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า อ๋อก่อนที่บอก ผมก็อยากลองเล่นเกม Free Fire เอ้ยฟีฟ่าสิแหม ฟีฟ่าดูสักครั้งนะใน PlayStation 2 เดี๋ยวหลังจากแบบจบคลิปนี้เดี๋ยวไปหาลองเล่นมาอ่ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันสวัสดีครับ